สวัสดีครับนี่อยู่กับผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถซุปเปอร์คาร์ killer แดนญี่ปุ่นครับสำหรับคันนี้ทีเด็ดแน่นอนครับรอชมได้เลยกันครับ สำหรับคันนี้นะฮะพิเศษมากๆนานๆจะได้รถแบบนี้ complete มาแบบนี้สวยๆแบบนี้นะฮะนั่นคือ Nissan GTR R สามสิบห้า นะครับปี สองพันแปด แต่มีการตกแต่งเป็น Nismo เวอร์ชันทั้งคันการตกแต่งมูลค่าสองล้านบาทครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตัวรถปีศูนย์แปดครับขายกันอยู่หกล้านเกือบเจ็ดล้านบาทครับแต่วันนี้คันนี้ปีศูนย์แปดก็จริงแต่มีการตกแต่ง modify เป็น Nismo เวอร์ชันของแต่งทุกอย่างเต็มจัดนะฮะมูลค่าเกือบสองล้านแต่ขายเพียงหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถศูนย์บาทครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับมาเรามาดูโดยรวมของรถคันนี้ครับกันชนหน้าเป็น Nismo นะฮะเวอร์ชันไฟหน้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Nissan R สามสิบห้า ครับมูลค่าเนี้ยคู่หนึ่งแสนกว่าบาทครับในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็ก W Work Offset ตรงรุ่นของ Nissan R สามสิบห้า ครับยางขอบ ยี่สิบ เบรกเดิมจากโรงงาน Brembo เป็นเบรกของ จี ที อาร์ เลยครับนะฮะสีคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเดิมเป็นสีขาวมีการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะฮะเพื่อให้มันดูเฉี่ยวดูซิ่งมากขึ้นครับมาดูในส่วนของภายในฮะภายในเนี่ยซอกในไม่เดิมนะเพราะมีการเก็บสีหมดแล้วภายในเฟี้ยวกว่าอีกฮะภายในมีการจัดทำ Alcantara ทั้งคันพร้อม full carbon เบ็ดเสร็จแล้วต้องมี ห้าแสนนะครับภายในในการทำของรถคันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction หัวเกียร์เดิมจากโรงงานจอ COMAND ทุกอย่างใช้ได้หมดเครื่องเสียง Bose จากโรงงานคาร์บอนแม่งสวยกิฟรถแม่งสวยจัดครับใส่สเกิร์ตข้างคาร์บอนแท้นะฮะตรงรุ่นเลย add-on เข้าไปนะครับในส่วนของ wing หลังเป็น wing หลัง Nismo เวอร์ชันนะฮะกันชนหลังเป็น Nismo ครบหมดครับรถคันนี้นะฮะไฟทงไฟท้ายเลยจากการทำใหม่หมดเปลี่ยนใหม่หมดก็บอกไปแล้วว่าคันนี้แต่งเกือบสองล้านบาทนะฮะเปิดฝาท้ายมาฮะซอกในไม่เดิมหรอกเพราะเปลี่ยนสีมาแล้วแต่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะเพกแม็กอะไรต่างๆของเดิมอยู่ครบหมดสวยๆนี่ตะเข็บด้านในยังมีให้เห็นว่าแม่งของเดิมอยู่นะฮะไม่ใช่ว่ารถคันนี้ไปชนหนักจมน้ำคว่ำมาแล้วมาเปลี่ยนสีนะไม่ใช่ฮะรถคือสวยๆแล้วไปตกแต่งให้มันสวยขึ้นครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับว่าเป็นอย่างไรครับไป นี่เปิดมาฮะเครื่องมีการทำจูนนะฮะคันนี้จูนเรียบร้อยหมดแล้วโช้คนะฮะก็เป็นโช้คซิ่งนะครับสตาร์ทปรับเกียวเครื่องมีการจูน stage อะไรมาครบเรียบร้อยหมดแล้วทำให้การขับขี่โคตรดีแผ่นกันต่างๆเนี่ยเป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะตัว blow off valve ทุกอย่างอยู่ครบหมดเครื่องเพิ่งทำมาเพิ่งจูนใหม่ๆเลยนะฮะสามารถที่เอาไปขับแบบสบายใจสบายใจได้เลยนะฮะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานมีทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะสำหรับคนที่อยากได้คันนี้ครับอยากได้ละเอียดมากกว่านี้นะฮะติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์ Official ของโชว์รูม at sign สามศูนย์ underscore garagelife ครับย้ำราคาอีกทีหนึ่ง Nissan GTR R สามสิบห้า Nismo Version Look นะฮะปีศูนย์แปดราคา หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นผ่อนเหมือนเช่าใช้สบายๆติดต่อด่วนเลยครับมีเพียงคันนี้คันเดียวสำหรับคนที่สนใจนะฮะสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนครับสวัสดีครับบอกเลยฮะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแต่งเต็มราคาดีเงื่อนไขง่ายจัดเลยครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ ใจก็บอก